ทำไมเลี้ยงหอยเชอรี่แล้วตาย ตายเพราะอะไร แก้ไขยังไง แล้วคนอื่นเขาเลี้ยงแล้วเขามีตายกันบ้างไหม สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผม ไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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  ยะอกแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยนะครับผม ครับเมื่อเราเลี้ยงหอยแล้วนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็จะพบว่า เอ๊ะทำไมหอยฉันถึงตาย ฉันก็ดูแลดีแล้ว แล้วจะมีวิธีป้องกันและแก้ไขยังไง สาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้หอยตายมีอะไรบ้าง แล้วเพื่อนๆคนอื่นที่เขาเลี้ยงหอยมีการตายกันบ้างไหมเลี้ยงง่ายจริงไหมให้เพื่อนๆช่วยติดตามกันให้จบคลิปนะครับแล้วท้ายคลิปก็จะมี ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับทำไมหอยเชอรี่ตายนะครับที่คนอื่นเขาไม่กล้ามาเปิดเผยนะครับเพราะว่ากลัวเพื่อนๆที่สนใจจะเลี้ยงหอยนะครับ เสียความมั่นใจที่จะเลี้ยงนะครับถ้าทราบข้อมูลตรงนี้นะครับ แต่ผมมองว่าการที่เชื่อมั่นหรือการไว้ใจใครสักคนหนึ่งนะครับควรมาจากการที่เขาพูดความจริงมันไม่ได้เกิดจากความที่เราปกปิดข้อมูลหรือ เอ่ยคำเท็จไปนะครับคำหลอกลวงไปนะครับอันนี้ผมก็ยัง ยืนยันคำเดิมนะครับว่าหอยเชอรี่เป็นหอยที่น่าเลี้ยง น่าเลี้ยงมากๆนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ที่ จริงๆเขาเลี้ยงง่ายมากครับถ้าเข้าใจเขา ก็พยายามศึกษาและเข้าใจนะครับแล้วก็จะจะเห็นตามผมว่าหอยเชอรี่เป็นสัตว์ที่น่าเลี้ยงมากจริงๆครับสาเหตุการตายของหอยเชอรี่มีอะไรกันบ้างและวิธีป้องกันกันยังไง ไปชมกันเลยครับผม สาเหตุหลักๆนะครับเอาแบบใหญ่ๆเลยนะครับ ผมให้น้ำหนักไปที่เรื่องน้ำนะครับ เรื่องน้ำเสียนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับคือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมให้น้ำหนักไปตรงนี้นะครับคือ หอยเชอรี่ เขาเลี้ยงง่ายนะครับเขาอยู่กับน้ำได้ ทุกชนิดนะครับไม่ทุกชนิดเนาะเกือบทุกชนิดคือ น้ำบาดาลเขาก็อยู่ได้น้ำประปาก็อยู่ได้ นะครับน้ำบ่อก็อยู่ได้นะครับส่วนน้ำก่อยนะครับพอดีเพื่อนๆถามมาเนาะน้ำก่อยว่าสามารถเลี้ยงหอยเชอรี่ได้ไหมอันนี้ก็ กำลังให้เพื่อนในกลุ่มนะครับศึกษาอยู่นะครับเพราะว่าผมก็มีขีดจำกัดเนาะเพราะว่าบ้านผมอยู่อยู่สุรินทร์เนาะมันมันไม่มีน้ำก่อยนะครับอันนี้คือเกินความสามารถนะครับแต่ก็ยังตามเรื่องให้เพื่อนๆอยู่นะครับว่าน้ำก่อยสามารถเลี้ยงได้ หรือเปล่านะครับหรือถ้าใครมีข้อมูลก็พิมพ์มาบอกเพื่อนๆได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมความเป็นกรดเป็นด่างเขาก็สามารถ ปรับตัวได้ได้ดีเลยนะครับผมแล้วทำไมเขาตายล่ะ แน่นอนครับถ้าหอยเชอรี่นี่ เขาเป็นสัตว์ที่ดูเหมือนสกปรกนะ แต่เขาเป็นคนที่เอ่อเป็นสัตว์ที่รักสะอาดมาก คือถ้าเขา เจอน้ำเสียเขาจะ ตายเลยนะครับอาจจะตายหมดบ่อเลยก็ได้นะครับถ้าเอาเขาไม่ทันดังนั้นเรื่องน้ำสำคัญมากแล้วก็มันจะโยงใยไปกับเรื่องอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ เรื่องน้ำเป็นเรื่องที่ปัญหาสำคัญมากเลยครับถ้าเราปล่อยให้น้ำเสียนะครับ สิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่มัน มัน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 เป็นผลพวง ตามมาจากการตายของหอยจากที่เราแบบไปช่วยเหลือเขาแล้วเนาะเรารู้ละอ่ะ เราเพิ่งเพิ่งสังเกตหรือเรื่องเพิ่งรู้เนาะว่าหอย โอ้เขาเริ่มตายแล้วจากการ น้ำเสียเนาะ ทีนี้ ผมบอกจริงๆถ้าปล่อยให้น้ำเสียนี่คือปัญหาใหญ่นะครับเพราะว่า เขาถึงเราเปลี่ยนน้ำนะครับไม่ใช่เปลี่ยนปุ๊บพรุ่งนี้แล้วเขาจะหยุดตายนะครับเขาก็จะมีการทยอยตายเรื่อยๆนะครับ ก็เพราะว่าผลพวงจากการที่เราปล่อยให้น้ำเสียนะครับดังนั้นน้ำไม่ควรจะทำให้เสียเป็นเด็ดขาดดีที่สุดนะครับควรเช็คตลอดคือใส่ใจกับน้ำเป็นอันดับแรกเลยสำหรับผมนะครับเพราะว่า ถึงเราเปลี่ยนน้ำนะครับอัตราการตายของเขาเนาะเขาก็ยังแบบตายต่อเนื่องซึ่งทำไมเขาถึงตายต่อเนื่องนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยคือถ้าน้ำเขาเสียนะครับเขาจะมี มีการติดเชื้อชนิดหนึ่ง ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้หอยอ่อนแอเนาะแล้วก็อาจจะเหมือนหอยป่วยเนาะเขาก็จะซมซมซมแล้วค่อยๆไล่ ตายทีทีทีเรื่อยๆนะครับระยะเวลาที่การกู้น้ำเสียนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสัก สามวันสี่วันนะครับก็คือผมใช้วิธีเปลี่ยนน้ำทุกวันเลยนะครับ หลังจากที่ปล่อยให้น้ำเสียเรารู้ปุ๊บเปลี่ยนน้ำเช้ามาอีกวันหนึ่งก็เปลี่ยนน้ำก็เปลี่ยนน้ำติดต่อกันประมาณสามวันนะครับแล้วก็ ผมก็ใช้ รู้ว่ามันติดเชื้อผมก็ใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ ในการ ฆ่าเชื้อนะครับ น้ำส้มควันไม้ที่ผมใช้นะครับผมก็ใช้ น้ำส้มควันไม้สองเป๊กนะครับหรือว่าครึ่งกั๊กนะครับเป็นคนวงในเท่านั้นถึงจะรู้นะครับสองเป๊กนะครับหรือหนึ่งกั๊กนะครับละลายน้ำในบัวนะครับบัวรดน้ำนะครับแล้วก็ค่อยๆลดให้ทั่วนะครับ ไม่ควรจะ เทแบบพรวดเดียวกระจุกเดียวนะครับ เพราะว่ามันบางทีก็อาจจะทำให้หอยเขาระคายเคืองแสบได้นะครับ นอกจากจะช่วยฆ่าเชื้อ ที่หอยเขาติดเชื้อมาแล้วนะครับก็ช่วยเขาเรียกว่าอะไร บำบัดน้ำไปในตัวด้วยนะครับคือประโยชน์เขาเยอะนะครับไอ ไอน้ำส้มควันไม้นะครับ ควรมีนะครับควรมีไว้สำหรับคนเลี้ยงหอยนะครับ วิธีแก้ไขน้ำเสีย แก้ยังไงครับอันดับแรกเลยเนาะก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงไปสักพักหนึ่งอ้าวแน่นอนแหละจะเกิดความรู้สึกเหมือนผมเลย คือขี้เกียจเปลี่ยนถ่ายน้ำดังนั้น step ต่อไปเพื่อนๆก็ต้องศึกษาเรื่อง ระบบน้ำวน ระบบน้ำวนนี่ก็คือ มันมันช่วยตอบสนองของเราเนาะตอบสนองเอาง่ายๆตอบสนองความขี้เกียจของเรานี่แหละก็คือเราไม่ต้องมานั่งถ่ายเปลี่ยนน้ำบ่อยเนาะก็ทำระบบน้ำวนก็จะช่วยยืดระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายน้ำหรือถ้าใครเซตระบบน้ำดีๆนี่การเปลี่ยนถ่ายน้ำอาจจะอาจจะนะ ไม่ต้องทำเลยก็ได้นะครับถ้าเซตระบบดีๆนะครับผมอันนี้ก็ค่อยๆศึกษาไปทีละหน่อยนะครับผม ก็ ก็ติดตามดูในคลิปได้นะครับมีระบบน้ำวนนะครับพอเป็นแนวทางได้ในคลิป ปัญหาเกี่ยวกับน้ำอีกก็คือการใส่ระดับน้ำนะครับอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้ลงมือทำเองดิเนาะแต่ที่ผมแนะนำก็คือระดับที่สิบห้าเซนถึงสามสิบเซน นะครับ ปริมาณ ที่ที่เราเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับนั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ให้หอยตายนะครับคือถ้าหนึ่งบ่อเนาะของเพื่อนๆแล้วเลี้ยงปริมาณที่เยอะเกินไป นะครับทำให้การบริหารจัดการน้ำนะเกี่ยวพันกับน้ำอีกแล้ว มันเป็นเรื่องที่ยากลำบาก คือ มันต้องดูแลใส่ใจจริงๆนะครับซึ่งการดูแลใส่ใจมันก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลอีกนะครับใครมีเวลามากใครมีเวลาน้อย ใครขยันใครขี้เกียจปริมาณที่ผมแนะนำนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับก็ ลึกๆก็ไปดูในคลิปได้อีกครับโอ้โหคลิปผมนี่รู้สึกว่าผมจะทำไว้ครอบคลุมมากเลยนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้น เอ่อ จะเลี้ยงหอยนะครับก็กดติดตามนะครับไว้แล้วก็เข้าไปดูในคลังวิดีโอได้นะครับมีมีน่าจะน่าครบนะครับ ศัตรูของหอยเชอรี่นะครับเพราะว่าหอยเชอรี่นะครับ ต้องเข้าใจเขาเขาคือเป็นสัตว์ที่ไม่มีความสามารถในการปกปกป้องตัวเองเลยนะครับ การปกป้องตัวเองจากศัตรูเขาแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับเป็นศัตรูตั้งแต่แรกเกิดก็คือมีปลามีอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็โตมาหน่อยก็เป็นงูเป็นหนูเป็นนกปากห่าง ครับแล้วก็สัตว์ที่กินเนื้อบางประเภทอาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานบางประเภทนะครับผมก็เยอะเยอะอยู่นะครับแต่ อันนั้นมันจะมีปัญหาสำหรับผู้ที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเลี้ยงในบ่อบ่อธรรมชาติซึ่งผมก็ได้แนะนำเหมือนกันนะครับว่าเป็นการเลี้ยง แบบธรรมชาติเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ อันนั้นอาจจะเป็นปัญหาแต่สำหรับเพื่อนที่ท่านใดที่เลี้ยงเป็นบ่อเป็นอะไรก็ไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่นะครับแค่ ปกป้องเขาดีๆก็ปัญหาตรงนี้ก็ไม่น่ามีนะครับ น้ำฝนจากการที่สังเกตมานะครับถ้าวันไหนฝนตกหนัก เช้าขึ้นมานะครับ ก็จะมีจะมีหอยนะครับ หอยตายมากขึ้นจากปกตินะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้พูดให้เพื่อนเพื่อนฟังนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ คือหอยนะครับ อย่างผมเองนะครับเขาก็ตายตายนะครับ ไม่ใช่ผมเลี้ยงแล้ว พันหอยผมเป็นอมตะไม่มีวันตายไม่ใช่นะครับ ผมก็เลี้ยง เลี้ยงก็ตายเหมือนกันนะครับ ก็มีตายเกือบทุกวันหรือทุกวันนะครับ อาจจะตัวสองตัวหรืออาจจะสี่ห้าตัวแล้วแต่เป็นเพราะอะไรก็คือมันก็เกี่ยวข้องกับระดับน้ำอีกนะครับ คือระดับน้ำถ้าเราใส่น้อยเกินไปนะครับฝนมันตกมากนะครับ ทำให้อุณหภูมิของน้ำมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันนะครับ เพราะว่าฝนน้ำฝนเองเขาเขาเย็นเนาะ ไอ้ส่วนนี้ก็ไม่มีผลมากนะครับ ก็นิดหน่อยนะวิธีป้องกันก็ควรจะมีหลังคานะครับ สำหรับบ่อบ่อหอยเนาะอย่างตัวผมเองผมไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่าเนี่ยอย่างเพื่อนๆเห็นนะครับ ผมก็ใช้สแลมนะครับ เพราะว่าการที่ผมจะไปลงทุนพูดจริงๆมันก็ต้องใช้ต้นทุนนะครับ แล้วผมก็ว่า ผมว่าผมยอมรับกับการตายของตรงนี้ดีกว่านะครับ ดีกว่าไปลงทุน ทำหลังคาเนาะเพราะว่าประเมินแล้วมันน่าจะ มันน่าจะโอเคกว่านะครับ คือเราพยายามเลี้ยงหอยก็ได้ให้ต้นทุนมันน้อยที่สุดนะครับ ได้ผลดีที่สุด แล้วอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ อันนี้สาเหตุผมว่าสาเหตุนี้เพื่อนๆหลายคนก็ ก็อาจจะคิดไม่ถึงนะครับ ว่ามันเฮ้ยมันมันมันจริงหรือเปล่า มันเป็นไปได้เหรอ ก็คือ เนาะ หอยเพื่อนๆก็เลี้ยง เปลี่ยนน้ำกันแล้ว ให้อาหารก็โอเคแล้วเนาะ perfect ทุกอย่าง แต่เพื่อนๆอาจบางคนอาจจะลืมคิดไปว่าหอย นอกจากเขาอาศัยอยู่ในน้ำแล้ว เขาหากินแล้วให้เขากินอิ่มแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ที่อยู่อาศัยของหอยนะครับ อ่า เพื่อนๆเคยคิดกันหรือเปล่าว่า หอยเขาก็ต้องมีการพักผ่อนนะครับ ถ้าไม่ คือนึกออกไหม ถ้าเขา ต้องแบบสมมติน้ำเสียเขาดิ้นรนตลอดน้ำเสียตลอดโดยที่ตัวเองเขาไม่ได้พักผ่อนเนาะ เขาไม่ได้พักผ่อนนี่ก็จะทำให้เขาอ่อนเพลียนะครับ ก็เสียพลังงานนะครับ คือเขาก็ต้องมีพื้นที่ที่อยู่อาศัยก็คือง่าย ๆ ก็ต้องหา การจัดบ่อเนาะก็จัดบ่อไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวนะครับ ผมสไตล์ผมก็จัดแบบรกๆครับ คือให้พื้นที่เขามีพื้นที่เกาะเยอะๆนะครับ มันเกี่ยวพันมากเลยครับ ถ้าเราเลี้ยงหอยเยอะเกินไป พื้นที่เขาก็แย่งกันเขาก็จะ ไอตัวหนึ่งพักผ่อนอยู่อีกตัวหนึ่งก็มาแกล้งอะไรเงี้ยทำให้เขา พักผ่อนได้ไม่เต็มที่นะครับ อันนี้ก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำให้หอยอ่อนแอแล้วก็ตายได้นะครับ เป็นไงครับ ถ้าไม่ ลึกซึ้งคงคิดไม่ได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าผมพยายามเข้าใจหอยครับ สาเหตุการตายอีกแบบนึง แบบนี้ก็เกินคาดเพื่อนๆหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ คือ สำหรับคนที่ สูบบุหรี่เนาะ สูบบุหรี่ หรือ หนักกว่านั้นก็คนที่สูบบุหรี่สูบยาเส้นนะครับหลังจาก ม้วนยาสูบเสร็จเนาะ ม้วนยาสูบสูบบุหรี่เสร็จปุ๊บ ไม่ควรจะไปจับหอยเลยนะครับควรไปล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับไม่ล้างมือเนาะ ไปจับหอยนี่ก็ทำให้โอกาสหอยตายได้นะครับเหมือนกันเลยนะครับเออใบยาสูบก็คือหนึ่งในยากำจัดหอยเชอรี่นะครับ ซึ่งก็ไล่ไปดูในคลิปได้นะครับอาหารอะไรที่ไม่ควรให้หอยเชอรี่กินนะครับก็มีจริงๆมันมีมากกว่าสี่อย่างนะครับแต่ว่าด้วยข้อมูลที่แท้จริงแล้วผมสามารถหาได้แค่แค่สี่อย่างนะครับ เราอาหารให้อาหารเม็ดนะครับให้เยอะเกินไปนะครับอาหารเม็ดนี่จะเป็นตัวที่ทำให้น้ำเสียได้ไวนะครับดังนั้นก็ ต้องต้องให้เป็นพืชเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาอาหารเม็ดเสริมนะครับ ไม่นั้นก็ต้องต้องจากการดูแลน้ำให้มันโอเคนะครับให้มันดีๆนะครับต้องใส่ใจน้ำยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากเพื่อนๆนะครับ ได้ทำทุกข้อแล้วนะครับ ที่โอกาสที่จะทำให้หอยตายนะครับ ปฏิบัติน้ำก็ไม่เสียอาหารก็อะไรก็หมดแล้วนะครับวิธีป้องกันทุกอย่างก็โอเคแล้วแล้วยังพบว่า หอยยังมีการตายอยู่นะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆ ทำใจนะครับ คือทำใจอย่างเดียวครับและยอมรับ ความจริงข้อนี้ที่ผมกำลังจะเปิดเผยนะครับ ก็คือ ถึงเราจะดูแลเขาดีดีที่สุดแล้ว เขายังมีการตายขึ้น มันเป็นเรื่องปกติครับ คือ หอยเชอรี่เป็นสัตว์ที่แพร่พันธุ์ได้เยอะ นะครับ เขาต้องการแพร่พันธุ์นะครับขยายพันธุ์เป็นหลัก การปกป้องตัวเองเขาจะน้อย อัตราการตายเขาจะสูงขึ้น ฟังนิชานะครับ อัตราการตายของหอยเชอรี่จะเยอะ คือมันเป็นธรรมชาติของสัตว์ที่ขยายพันธุ์ได้เยอะนะครับ คือต้องบอกว่า ธรรมชาติเขาเขาแบ่งสรรปันส่วนจัดสรรคือระบบของธรรมชาติธรรมชาติเขา วางแผนมาดีมากคือสัตว์อะไรก็ตามที่ขยายพันธุ์ได้เยอะอย่างหอยเชอรี่เองใช่ไหมครับออกไข่ทีละเยอะออกไข่ได้ทีที ออกไข่ได้ครั้งละมากๆฟักไข่ ด้วยระยะเวลาสั้น นะครับ เขาจะมีอัตราการตายค่อนข้างสูง คือ ธรรมชาติเขาได้ รังสรรค์มาให้เป็นเช่นนี้นะครับ แต่ทีนี้ คือไม่อยากให้เพื่อนๆไปโฟกัสที่การตายไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบว่าเลี้ยงหอยแล้วไปดูไปรอลุ้นว่าเอ้ย วันนี้จะตายไหมจะเลี้ยงรอดหรือเปล่าผมบอกได้เลยครับรอดแต่ว่าต้องเข้าใจ เหตุและผลและปัจจัยอีกหลายๆอย่างว่า ทำไมเขาถึงมีการตายคือไม่อยากให้เพื่อนๆไปโฟกัส ไปมองผิดจุดว่าดูถ้าเราไปเฝ้ามองดูว่าเขาจะตายไหมแปลว่าจิตของเราไปอยู่กับการตายของเขาแล้ว ทีเนี้ยจิตเราจะฟุ้งซ่านจะเสียความ พยายามเสียความตั้งใจเขาเรียกว่าถดถอยกับการเลี้ยงคือบอกตรงๆนะครับผมพูดตรงๆแบบว่าผมกล้าพูดเลยไม่มีใครคนไหนในโลกนี้เลยดีกว่า ไม่ว่าฟาร์มไหนหรือใครเก่งกาจแค่ไหนเลี้ยงหอยแล้วไม่มีไม่มีไม่มีหอยตายผมไม่เชื่อไม่เชื่อจริงๆครับ เพราะว่าใครก็ตามที่เลี้ยงหอยต้องมีหอยตายแน่นอนจะมากจะน้อย ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ยังไงก็ต้องตายดังนั้นเพื่อนๆที่เลี้ยงหอยแล้วตายไม่ใช่คุณไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แค่คุณยังไม่ยอมรับธรรมชาติของเขาแค่นั้นเอง ผมอยากให้เพื่อนๆ ไปโฟกัสอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ควรไปมองที่การตายของเขาแต่ไปมองว่า ก่อนที่เขาตายหรือระหว่างที่เขาตายเนี่ย การแพร่ขยายพันธุ์ของเขา มันทวีคูณมากกว่า เป็นทวีคูณมากกว่าการตายของเขาเยอะมาก นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้หอยเชอรี่ น่าเลี้ยงเพราะว่าเขาขยายพันธุ์ได้เยอะ ผมพูดไปเพื่อนๆอาจจะงงนะครับแต่เพื่อนๆลองคิดตามนะครับ ส่วนอันนี้ไหนๆผมก็เปิดเผยแล้วเนาะ เอามาพูดแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพูดอีกนะครับอัตราการตายของเขาทำไมหอยเชอรี่ถึงมีอัตราการตาย เยอะเป็นเพราะอะไรแล้วธรรมชาติเขาวางแผนมามาไว้ยังไงนะครับเพราะว่าล่าสุดผมพยายามศึกษาหอยจนผมทุกวันนี้ผมเริ่มไปคุยกับธรรมชาติเริ่มจะรู้เรื่องแล้วครับก็รู้ว่าทำไมทำไมหอยเชอรี่ทำไมมันต้องมีอัตรา การตายที่เยอะด้วยฮะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ผมเริ่มไปแล้วผมสมองผมเริ่มไปแล้วตอนเนี้ยก็ยังไงนะครับ ก็ติดตามคือรีบกดติดตามคนช่องคนติดหอยไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยกันแบบ non-stop นะทุกเรื่องราวของหอยเชอรี่ จะมาเปิดเผยที่นี่แน่นอนนะครับแบบไม่มีหมกเม็ดนะครับ แน่นอนแล้วก็ฝากเพื่อนๆไปช่วยกดติดตามเพจด้วยนะครับโอ่งแตกฟาร์มหอยเชอรี่สุรินทร์ราคาถูกนะครับในเพจจะมีอะไรบ้างอ่าในเพจก็จะมี สาระดีๆเกี่ยวกับหอยเชอรี่ทั้งบทความทั้งคลิปนะครับก็ไปติดต่อตามกันได้นะครับแล้วก็มีบางทีก็มุมทะเลนทะเลนของผมเอาไปลงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของหอยเชอรี่เอ่อของโอ่งแตกฟาร์มนะครับ ขอบอกก่อนนะครับ มีเป็นช่วงๆอ่า แต่ช่วงๆนี้ไม่ใช่หมีแพนด้านะครับ ก็คือเป็นระยะเวลานะครับ ก็ต้องคอยกดติดตามแล้วก็เข้าไปดูกันนะครับ ผมเพราะว่าบางทีโปรก็ หมดไวนะครับ กดติดตามไว้แล้วเราไปดูคลิปหน้านะครับ อัตราการตายของหอยเชอรี่ทำไมถึงมีอัตราการตายแบบนี้ เป็นเพราะอะไร แล้วผมคุยกับธรรมชาติรู้เรื่องจริงไหม ไปพิสูจน์กันนะครับ เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจังได้ตังค์เพราะจับหอย ขอบพระคุณครับ
เพื่อนท่านใดนะครับ สนใจเลี้ยงหอยนะครับ ก็อย่าพลาดเลยนะครับ กดติดตามช่องคนติดหอยไว้นะครับ สาระดีๆ เกี่ยวกับหอยเชอรี่ยังมีอีกมากมายเช่นเคยนะครับ ทุกวันนี้ยิ่งอัดแน่นกว่าเดิมนะครับ จะได้เท่าทัน คนนะครับ แล้วก็แนวทาง